สวัสดีครับ EP ของลายเซ็นในคลิปนี้ จะพูดถึงเรื่อง ปัจจัยอะไรที่ส่งผลให้เกิดความสำเร็จ ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมพจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ EP ของลายเซ็นในคลิปนี้ กับผมจะมานำเรียนประเด็นปัจจัยอะไรที่ส่งผลให้เกิดความสำเร็จ และมีการส่งมอบลายเซ็นนะครับ ให้กับเพื่อนๆถึง 6 ท่านด้วยกัน ท่านแรกนะครับ คุณประวีณานะครับ ท่านที่ 2 คุณปรีชน คุณปรีชนเนี่ยขอภาษาอังกฤษมานะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ ท่านที่ 3 ครับ คุณสรายุทธ คุณสรายุทธนี่ก็เป็น FC ที่ขอลายเซ็นไปแล้วนะครับ แต่ขอปรับให้สั้นลงนะครับ เช่นกันครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ ท่านที่ 4 ครับ คุณวิทยา ท่านที่ 5 คุณสุภาพนะครับ และท่านที่ 6 ครับ ทั้งหมด 6 ท่านนะครับ ต้องขออภัยนะครับ คุณวรประสิทธิ์นะครับ คุณวรประสิทธิ์ก็ปรับเปลี่ยนชื่อนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ครับมาที่ประเด็นที่เกริ่นไว้นะครับว่า เรื่องของความสำเร็จ หลายท่านที่ขอลายเซ็นมาเนี่ยครับ ต้องการความสำเร็จในชีวิต ต้องการให้ไปสู่เป้าหมาย หลักๆของลายเซ็นน่ะอาจจะเป็นหลักหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของการเซ็นอักษรนำให้เกิดความโดดเด่นแล้วครับ และมีตัวตามที่ไม่ทิ่มแทงกัน แต่ขณะเดียวกันต้องมีจุดสิ้นสุดคือจุดเป้าหมาย แต่เป้าหมายอันนี้นะครับ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ก็เป็นความตั้งใจที่จะให้เป็นนัยยะแล้วครับว่าให้เจ้าของลายเซ็นนั้น มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีความพยายาม แต่ท่านครับ เรื่องของความสำเร็จเนี่ย ไม่ว่าคุณจะมีพรสวรรค์หรือพรแสวงอะไรก็ดีเนี่ยครับ หรือความพยายามขนาดไหนก็แล้วแต่ มันยังมีปัจจัยอยู่ 3 ประเด็นด้วยกันนะครับ ปัจจัย 3 ประเด็นนี้คือประเด็นอะไรบ้างล่ะครับ ประเด็นแรกครับ คือเรื่องของเวลา ปัจจัยเวลานี่แหละครับเป็นสิ่งที่ท่านจะต้อง ยอมรับแหละครับว่า ความสำเร็จนั้น มันไม่ใช่เกิดเพียง ช่วงเวลาของวันเดียวก็สำเร็จมันไม่ใช่หรอกครับ อาจจะต้องใช้เวลา ในการที่จะ ไปสู่เป้าหมาย ไปสู่ความสำเร็จ ดังนั้นเรื่องของเวลา เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่ทุกท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ล่ะ ดังนั้นถ้าท่านเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ย ท่านจะต้องไม่ถามว่าเอ๊ะมันนานเกินไปเหรอ หรือมันจะต้องใช้เวลาขนาดไหน ขอให้ท่านตั้งใจแล้วครับ และพยายามด้วยความมุ่งมั่น นี่แหละครับท่านจะก้าวข้ามเรื่องของเวลาไปได้ ในขณะเดียวกันครับ ปัจจัยของเวลาแล้วเนี่ย ท่านจะต้องมีวินัย คำว่ามีวินัยเนี่ย ยกตัวอย่างก็คือ ความตั้งใจแบบเสมอต้นเสมอปลายแล้วครับ ไม่ใช่ช่วงแรกนี่เร่งเต็มที่แล้วช่วงหลังมาแผ่วๆหรือสปีดไม่เป็นไปตามจังหวะที่เหมาะสม งั้นวินัย เป็นเรื่องที่ท่านเองจะต้องควบคุมให้ดีครับ ท่านที่ค้าขาย ต้องมีวินัยกับตัวเองกับลูกค้าแล้วครับ วินัยกับลูกค้าแบบไหนครับก็คือความซื่อสัตย์ครับ ความซื่อสัตย์กับลูกค้าแล้วครับ แล้ววินัยต่อตนเองก็คือ เราเองเนี่ย เป็นตัวตอบตัวเองได้ดีนะครับว่าเราทำอาหารเราทำเพื่อลูกค้า เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองนะครับ งั้นวินัยของคนค้าคนขายเนี่ยสำคัญแล้วครับ สร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าเนี่ย ยอมรับ ถึงบางทีภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ราคาอาหารอะไรมันจะปรับบ้างก็บ้างนิดหน่อยแล้วครับ แต่ลูกค้ารับได้เพราะ คุณภาพสินค้าของท่านดี แต่ท่านอย่าไปลดปริมาณเลยครับลดปริมาณลงลูกค้าหนีครับ งั้นเศรษฐกิจแบบนี้ท่านลองตั้งใจนะครับมีวินัยก็คือมีความซื่อสัตย์กับลูกค้าแล้วครับ นี่แหละครับจะทำให้ท่านเกิดความสำเร็จขึ้นได้ และสุดท้าย ตัวสำคัญแหละครับ ทั้งเรื่องเวลาทั้งเรื่องวินัย ก็คือความอดทน ถ้าท่านมีความอดทนดี ต่อสู้โดยไม่ท้อถอย พร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรค และพร้อมที่จะ ก้าวเดินต่อไปให้ได้ แบบนี้แล้วความสำเร็จมีมาแน่นอนแล้วครับ ไม่ช้าก็เร็ว งั้นท่านจะต้องก้าวข้ามผ่านไปเรื่องของเวลา มีวินัย กับลูกค้าและวินัยตนเอง คำว่าวินัยตนเองผมเสริมอีกประเด็นแล้วครับ บางท่านค้าขายนึกอยากจะหยุดก็หยุด ท่านต้องมีกติกาครับ ว่าท่านหยุดทุกวันนั้นวันนี้ ลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าประจำเขาจะได้รู้ครับ หรือท่านที่ค้าขายแล้วอยู่ๆหายไป3วัน7วัน แบบนี้ลูกค้าหนีหมดครับ นะครับงั้นการค้าการขายก็ต้อง มีอะไรที่เป็นหลักเป็นการไว้นะครับ บางร้าน เขาเปิดตลอด24ชั่วโมงก็มีหรือไม่มีวันหยุดก็มีครับ เขาก็เก็บเล็กผสมน้อยแล้วครับ งั้นท่าน มีความสำเร็จแล้วท่านมีรายได้แล้วท่านมีกำไรแล้วนี่แหละครับ ท่านอย่าลืมนะครับ แน่นอนทุกท่านก็คงอยากมีกำไรมีรายได้เข้ามา สิ่งนี้แหละครับจะทำให้ท่านมีโอกาสใช้จ่ายได้อย่างพอสมควรทีเดียวแต่อย่าลืมนะครับ ผมต้องขอทักว่า ยังไงก็ออมไว้ส่วนหนึ่ง จะออมไว้ได้สัก 10% 15% ก็ยังดีครับ ครับท่านแรกนะครับคุณ ประวีณานะครับคุณประวีณามีปอปานะครับ ก็เขียนปอปาให้สวยงามโดดเด่นแล้วครับนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ ครับท่านที่2นะครับ คุณ ปรีชนนะครับคุณปรีชนเนี่ย ขอเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมจัดให้แล้วครับ ลองดูนะครับถ้าชอบก็นำไปใช้ดูนะครับ ท่านที่3ครับคุณสรายุทธนะครับคุณสรายุทธขอแบบสั้นๆแล้วครับครับจัดให้ครับ ลองแคปหน้าจอนะครับ ลองปรับดูได้นะครับ ท่านที่4ครับคุณวิทยานะครับคุณวิทยาลอง รับลายเซ็นจาก Phot ลายเซ็นนี้นะครับวอแหวน ให้สวยงามนะครับ ชื่อท่านไม่ยาวนักนะครับเขียนแล้วจะโดดเด่นสวยงามแล้วครับ ท่านที่5ครับคุณสุภาพนะครับคุณสุภาพแคปหน้าจอไว้นะครับถ้าชอบลองนำไปใช้ดูนะครับ คุณสุภาพมีลายเซ็นที่ส่งมานะครับ ผมขออนุญาตนำตัวอย่างมานิดเดียวครับเป็นตัวอย่างของลายเซ็นเดิมนะครับที่ใช้อยู่นะครับ งั้นตัวสระอุ จะเจอปัญหาในเรื่องที่ยังคิดกับเรื่องในอดีตอยู่แล้วครับ ผมคิดว่าสระอุเนี้ยถ้าจะใช้อันเดิมก็ใช้ได้แต่ทำสระอุให้สั้นลงนิดนึงหรือเขียนให้เอียงก็ได้ครับนะครับแต่ถ้าอันใหม่ นะครับลองตัดสินใจว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ ท่านที่6ครับ คุณวรประสิทธิ์นะครับคุณวรประสิทธิ์ แคปหน้าจอนะครับถ้าชอบลองนำไปใช้ดูนะครับลองฝึกช้าๆดูก่อนนะครับ ครับทั้ง6ท่านก็ส่งมอบลายเซ็นเรียบร้อยนะครับในคลิปนี้นะครับ สรุปประเด็นของ EP นี้เกี่ยวกับลายเซ็นก็คงเป็นเรื่องของความสำเร็จนะครับที่ทุกคนเราต้องการแล้วครับ งั้นอย่าลืมนะครับปัจจัยที่มุ่งมั่นไปสู่ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องพรสวรรค์หรือพรแสวงแล้วครับ แต่เป็นเรื่องของ ระยะเวลา ที่เราจะต้องยอมรับในเงื่อนไขตรงนี้แหละครับว่าการใช้เวลาตรงนี้ก็มีผล กับความสำเร็จแล้วครับ และความที่ท่านมีวินัย และมีความอดทนนี่แหละครับทั้ง3ปัจจัยนี้จะทำให้ท่านก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนแล้วครับ งั้นลอง นำไปวิเคราะห์หรือไปปรับใช้ดูในชีวิตประจำวันแล้วครับทั้งวัยของคนทำงาน หรือใครที่ยังมีรายได้เสริมอะไรก็ลองนำวิธีนี้ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าต้องการลายเซ็นหรือออกแบบลายเซ็นนะครับติดต่อมาทาง LINE ID คณพจน์ Y4 นะครับยินดีจะบริการฟรีทุกท่านแหละครับ ครับพบกับผมได้ใหม่พจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ